เปิดการประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานดัชนีก็ติดแนวต้านนะคะที่เป็น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เป็นแนวต้านที่เป็น Fibonacci Line ด้วยนะคะ ก็อ่อนตัวลงมาตามที่คาดไว้ แล้วก็สัญญาณระยะสั้นสุดเนี่ยคือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยวกกลับลงมานะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะกำลังจะชี้ไปทางลงนะคะ น่าจะกำลังให้สัญญาณขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ในขณะที่ในตัวของกราฟ intraday ในส่วนของหลายๆ หลายๆช่วงเวลาเนี่ยให้สัญญาณขายออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะ แนวโน้มวันนี้ก็มีน้ำหนักในทางลงต่อนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะลงมาหาจุดแนวรับเดิมนะคะที่ สองร้อย วันที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะคะ แต่ว่าคงจะไม่ใช่วันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยแนวรับย่อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งสองแปด กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ส่วนแนวต้านก็ยังคงเป็นที่เดิมอยู่นะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว เอ โอ ที นะคะ ก็กลับมายืนบน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ แล้วก็คิดว่ารอบที่ผ่านมาที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นจุดต่ำสุดสำหรับรอบนี้ไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงของการฟื้นตัวแล้วก็ rebound ต่อไปนะคะ เอ โอ ที ก็จะมีแนวรับประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบห้า บาทนะคะ ต้าน ห้าสิบเก้า แล้วก็ cut loss ที่ ห้าสิบสามบาทห้าสิบ ถัดมาเป็นตัว บี ดับเบิลยู จี นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานชนแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็ชะลอตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ เครื่องมือระยะสั้นชะลอการปรับตัวขึ้น แต่ว่าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ มีสัญญาณฟื้นตัวดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากวันนี้ราคาปรับลงมาสักเล็กน้อย ไม่หลุดแนวรับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็ยังน่าซื้อนะคะ รอการดีดตัวกลับไปได้ โดยที่แนวต้านประมาณบาทเจ็ดสิบนะคะ ตัวเมเจอร์นะคะ เมเจอร์นี่เริ่มมีแรงซื้อแล้วก็volume เข้ามาหนุนให้ราคาค่อยๆเดินหน้าแบบ sideway up แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะราคาหุ้นก็มองว่าเมเจอร์มีแนวโน้มว่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะแนวรับจะอยู่ที่ สิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็ต้าน ยี่สิบบาทหกสิบ cut loss ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ ค่ะ สุดท้ายจะเป็นตัว Advance นะคะ เมื่อวานลงมาปิดที่ราคาต่ำสุดของวันนะคะ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันกับ สิบ วันเนี่ยปรับตัวลงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะหาราคาน่าจะไหลลงมาหาฐานเดิมนะคะ แถวประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ หรือว่าบวกลบเล็กน้อยนะคะ เราก็มองว่าจุดนี้น่าจะยังพอ short sell ทันนะคะ ลงมารับที่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีการ พลิกกลับเป็นตรงข้ามทะลุ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นจุด cut loss นะคะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ